สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุคสุษคนเดอพบกับค่อยซองสมสุกสาวผูไทยทุกคนคก็กะห่างหายไปเกือบอาทิตย์ปลายสองอาทิตย์ทุกคนตั้งแต่ก่อนสงการมือหนึ่งขออกีบลงแลว้วก็ยมีลงเลยทุกคนเลยค่อยค่อยก็มีสบายทุกคนมีสบาย้วก็บมวยแล้วก็เบ,บี้ยเฮ็ดคือเรืเ่อยหา่าง มื่อนี้กับข้กับยูน่า una, ทุกคนมากเกือเกือไก่เกือหมูเฮบแม่แมกับมีสมบายทุกคนมีสมบายลายมือแล้วทุกคนเอ้ยนี่อีพอมามาเกือหมูเกือบไก่กัแล้วกับข้ากับหางก็ได้มากเมื่อนี้แล้วกัมาอันนะ่ะข้อวนบีบไปเฉยเลยทุกคนตั้งแต่พ่นแล้วกัมือแล้วกันอรองต้องแต่งบีไปเจอเลยเลยหางก็ได้อะ,ะเฮินมื่อนี้ละเมื่อวานนี่กับนอนนอนมืดมือทุกคนมัน มันมยแ้ม่ก็มีสบายยา่ยาตอนทำอินะพ่อพ่อจะท้องแล้วก็เซอร์ซลมแล้วก็ตอกกับเม่เม่แล้วก็เม้เม้ได้ลายมือแล้วทุกคนเมื่อคืนนี้ก็เซอร์ซโลมคันมีดีกะพ่อว้าวท่าเบิ้งอีมือนี้มืออื่นคันมีดีกะผ้าไปโกดด้หงหมอทุกคนเลยตอนนี้ก็ข้อก็อยู่หน้าทุกคนค่อยมาเกอใกล้ได้ค่อยมาเกอใกล้ยู่หน้าพี่ละ ไก่ก็ไก่ทุกคนทำท่ากินทำมี่ห่าน2อตัวแล้วก็เป็ดเป็ดชิลเลอร์ะว,วะเ,เสื้อตัวนึงใช้ให้เขาเคยสอตัวนึง มีเห็นตันมง trips, ท, subscriber. ทุกคนไก่ก็ยังมีเยอะทุกคนเขารักกับมีจักดอเพราะว่าบมดีอยู่หน้าได้สมีมีผู้มาหน้าเลยทุกคนมาแล้ว grammar, กะมื่อมาแล้วก็มือมากเกอเกอรแล้วก็มือ มนี่น,น,นี่สามตัวครบละ้วว้าวว้าวว้ะว้คว้คว้ววาว,ว,ว้าวววว้าวน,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 น้าว้ววาววาวว้านะ่้า่ ไก่ก็อยากินกับบิมีต่ตะกินทุกคนมันยังมีเยอะเขาลากละไก่เนี่ยตอันนั้นละมืดละเค๊บละ ค่อยเว้ามากเกิดใกล้แล้วก็เยอะลงไปหาดอกกระเจียวลงเบิ้งค่ะทุกคนค่อยพบข่อยยูททางทัน้นเขามาหาดอกกระเจียวฮากระมือมีได้กินเพอเดิดเพลินเลยไอ้ครูจะขู่ไงนี่วะหนึ 1, 2, 3, 4, ่งสองสามสี่ห้าอะไร หมูวันนี้ทุกคนทำก็ยิมมืดแล้วไปว้าไปเอาเข้าวว้าเอาหน้ามาเลยอยค่ะทุกคนเขายัางมีสีเฮ้อหมูตุ้ยคอย <c ười> มี่เอฟซีมี่มีผู้นึงถามหาว่าอันหมูหมูอันห,หมูจ้อยเจ้านายอยู่หน้าอยู่โบยังอยู่เด้ยทุกคนมันยังบ่ได้ตุ้ยเทือนะ <c ười> มาอะทุกคนเอาน้ำหาบหาบไปเลยทุกคนเพราะว่าเธอหมูมันอันนั้นมันหอนเธอมันแมบ นักท่องก็น้ำเย็ยนเย็ยนทุกคนธรรมาดาอ่าน้ำพระเจ้าเราทุกคนเลยยังไมีหอนหมูซ้ำอาผู้คนละข้าไปทุกคน ขนาดฝนมีโต๊ะจะบ,บนี่บานก่อยนะทุกคนหาดอกกระเจียวก็แบบมันสู้ตีอ้อดอกกระเจียวก็ทุกคนแต่ว่ามันต้นนี้ห้ามมันอ้อก็ดินกับแงแข็งขันผู้เริ่มมาก็เอาได้แบบสบายทุกคนใกล้เป็ดใกล้ค่อยนะได้ยดดนินเสียงรถได้ยินคนมาแล้วก็แรงเสซลแซีทุกคน เดตัวน้อยมันก็เยอะเขาเอาเงี้ยเนะจักเขาเอาจักพี่เลือกกินทุกคนเอ้ยใกล้น้อยกะเฮเอาเฮเอากาหรือพี่เลือกกินนี่นะแนวคนไม่ได้อยู่เนาะโหนเด็กอย่าปุูมันกะอย่มันตายทุกคนปลูแล้วปลูได้น้อยนึงตั้งแต่แต่เดินก่อนเดินดสามแม่นตายเบิแล้วบิด เกาะหมูก็อยู่บ้าใกญ่ๆทุกคนหอนละหลมูคอยกักาท่ากินห้ำอยู่หนักไก่อยู่ตะพีก็มีทุกคนมันมันแห่ขนาดตุ้ยละบอกนี่คือเกาทุกคน มีตุย้ยังคือเกาอยู่เคนมา ก็เยอะตุยอยู่ทุกคนเลยแต่ว่าคันมันมีมู่มันเฉอะญ้าเดียวกินคือละตุยอยู่อันนี้กินผู้เดียวเลี้ยงแต่หงแล้วมีตุยจ้าเธอก็กำลังมื้อหง่ะหงำคือเดียวได้ไก่ก็มากินตะพีกันนี่ ใกล้ในยุักแถวป้าพี่ทุกคนมึงเพิ่มกระซิเท่าน้ำไว้ให้มันนะทุกคนเพิ่อมึงแมบออว่าโพตซัสตะซิ่งเด้คนนี่ก็จะเป็นเนื้ออื่นแล้วนะทุกคน เอาแล้วปุณิปีตุยทุกคนเอ้ยมาเธอเลิกกันยังคือเก้า ดิคือคอยจะนีดิคือคอยเลยทุกคนไปหากินกดีจะไปหากินบปทุกคนหาปลากับน้ำแห้งนะดอกกระเจี๊ยกับฝนมีห้ามเฮ็ดแห้งกับเต็กแล้เนะทุกคนค่อญเจยจะกินแกงเฮ็ดนะนะเฮ็ดบด ค่อยไปหานลำไม้มือซื่นนะทุกคนค่อยว่าค่อยละได้ค,คดนน <c oughs> ลิเเปาานะเ,เพื่อทุกคนเบิง้งได้อันนึ่งก็เลยพิธีไทยอืมเงี้ยมันมีเป็นซาวันตาม่านาค่อยนะมีได้เห็ดเพอทุกคนชะอ่อนตะวายค่อยคนว้าวโหดวายแล้วเน้องคนว้าว ก็ไม่ยุก่โก็ไายก Hot food นะฮอดพูดเด้ทุกคนี่แม่ตัดไปขายตลอดทุกคนเลยน g าเห็นคนมากแล้วก็แลีนเ,นเช่อแท้ๆนะทุกคนมึงดูสะเขาเอาสบายมาท่องขันาเยอะได้นะทุกคนเขารนะักเธอก่อนนะเธออันคืนเดียวใน 10s โตทุกคนเป็นแต่เสียดายเท่าไดรแเมืองนะทุกคน ค่อยอยูเซอร์กับไปน้ำนะขันมีคนอยู่เทงนะวันนี้ไปเชื่อเลยใกล้เป็ดทุกคนฮันความแห้งแรงนะทุกคนไม่ได้มีพิเรลล์เลยฮอนก็ห้อน,อนเอาโคกะกระด้างกลางกลางแอ้ดบึง้งอันนี้ตักเมื่อไว้เกิดเฮ่อมันอะไะทุกคนนี่ ซื้อมาได้สองปีแล้วทุกคนมีไข่จะเป็นนิหานนี้คือค่อยว่ามันเป็นห่านตัวผู้ว่าตัวเมียพทุกคนมันมีไข่เลยนะ